พยัญชนะอักษรกลางประสมสระอา สระอา อ่านว่าอา กา กอ อา กา อีกครั้งนะคะ กา กอ อา กา จา จอ อา จา อีกครั้งนะคะ จา จอ อา จา ดา ดอ อา ดา อีกครั้งนะคะ ดา ดอ อา ดา ตา ตอ อา ตา อีกครั้งนะคะ ตา ตอ อา ตา บา บอ อา บา อีกครั้งนะคะ บา บอ อา บา ปา ปอ อา ปา อีกครั้งนะคะ ปา ปอ อา ปา อา อ อา อา อีกครั้งนะคะ อา อ อา อา